สวัสดีครับ ผมนายธิคม ชนะนาม เลขที่ 13 มปก23ครับ วันนี้จะมาอธิบายวงจร ควบคุมการ กระบอกสูบแบบต่อเนื่องครับ ลมจากแหล่งจ่ายนะครับ จะไหลผ่านชุด บริการ 01 ไปรอที่วาล์ว 0.2 เมื่อเปิดวาล์ว 0.2 ลม จะกระจายไปที่พอร์ต P ของวาล์วทุกตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ กระบอกสูบทั้งสองตัวจะยังคงค้างอยู่ในตำแหน่ง ที่วาล์วเมน 1.1 และ 1 และ 2.2 ค้างอยู่ล่าสุด เมื่อกดวาล์ว 1.2 ลมจะไหลเปลี่ยนที่ตำแหน่งวาล์ว 1.1 ทำให้กระบอก สูบตัวที่ 1 เคลื่อนที่ออก เมื่อกระบอกสูบ 1 ออกสุด จะไปกดวาล์วลูกกลิ้ง 2.2 ทำให้ ลมส่ง ไปสั่งวาล์ว 2.1 ให้กระบอกสูบตัวที่ 2 เคลื่อนที่ออกตาม เมื่อกดกระบอกสูบ 2 ออกสุด จะไปกดวาล์วลูกกลิ้ง 1.3 เพื่อให้กระบอกสูบ 1 ถอยกลับ ตามลักษณะเส้นประ ที่ 1.3 เมื่อกระบอกสูบ 4 เมื่อกระบอกสูบ 1 ถอยสุดจะไปสั่งงาน ขั้นตอนต่อไป จนกระทั่งกระบอกสูบ 2 ถอยกลับ มาทับวาล์ว 2.3 เพื่อจบ วงรอบหรือเริ่มรอบใหม่ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ เบอร์